น้องแอบิเกลออกงานใหญ่ วินาทีนี้หลายคนพุ่งเป้าให้ความสนใจกับประเด็นเรื่องราวของครอบครัวใหญ่สุดหรรษาสำหรับบ้านรังสีสิงห์พิพัฒน์ของนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงน็อตวิศรุตและภรรยานางเอกสาวชื่อดังชมพู่อารยา ที่ในตอนนี้ทั้งสองคนได้ควงแขนพาลูกๆทั้ง3คนสายฟ้า พายุและน้องเกล แต่งตัวสวยหล่อน่ารักจัดเต็มกันทั้งบ้าน ร่วมงานฉลองวิวาห์ของน้องชายและน้องสะใภ้โน้ตวิเศษและแพทริเซียกู๊ดกันอย่างคึกคักและอบอุ่น โดยในวันนี้น้องเกลก็ไม่พลาดที่จะแต่งตัวน่ารักเหมือนเช่นเคย ในชุดเดรสฟรุ้งฟริ้งสีเหลืองที่ต่างบอกเลยว่าทำเอาคนในงานต่างหลงไปตามๆกัน ว่าแล้วเรามาชมโมเมนต์น่ารักของครอบครัวนี้ไปพร้อมกันได้เลยค่ะ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าชอบกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องของเรา